สวัสดีครับ โหมดการเลือกแบบใหม่นะครับ กราฟิกที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะสร้างตัวเส้นสเก็ตที่มีการ offset จากขอบใดๆก็ได้นะครับ ดังตัวอย่างที่เห็นต่อไปนี้ก็คือเป็นการประยุกต์ใช้งานการสร้างตัว cooling line ให้ล้อไปตามขอบของชิ้นงานด้วยการสร้างเส้น Silhouette และเปิดโหมดใหม่คือกราฟิกนะครับ ซึ่งโหมดกราฟิกตัวนี้จะมีถูกพัฒนาขึ้นอยู่ใน TopSolid เวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่งแปด นะครับ การเรียกโหมดใหม่กราฟิกนะครับ ก็จะเรียกผ่านทางการใช้คำสั่งของ Sketch นะครับ เมื่อเราเรียก Sketch ออกมาเสร็จเรียบร้อยเลือกคำสั่ง Silhouette นะครับเลือกระนาบ plane ที่ต้องการเรียบร้อยนะครับ ก็จะปรากฏตัว option ใหม่นะครับ ชื่อว่ากราฟิกนะครับเราสามารถที่จะเปิดเปิดตัวกราฟิกตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะ preview เส้นเส้นสเก็ตนะครับ ก็เราสามารถเปิดโหมด preview ตัวนี้นะครับ จะปรากฏเป็นเส้นสีสีส้มนะครับ ตามรูปร่างของชิ้นงานนะครับ เนื่องจากเราเราใช้โหมดคำสั่ง Silhouette เนี่ยในโหมดเวอร์ชันเดิมนะครับ ก็จะได้เส้นเต็มรอบรูปของตัวชิ้นงานนะครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะเลือกนะครับในส่วนของอ่า offset ได้ในกรณีที่ที่เราต้องการนะครับ แต่ในเวอร์ชันใหม่ตัวนี้อ่าก็จะมี option ให้เราเลือกอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่าการเก็บนะครับ keep inner นะครับ ในกรณีที่เราต้องการสร้างเส้นขอบด้านในนะครับก็สามารถที่จะเปิดโหมดเปิด option keep inner นะครับวิธีการเปิดปิดก็แค่ติ๊ก check box นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราสามารถที่จะ offset เส้นได้นะครับ เส้นที่จะสร้างจาก silhouette ตัวนี้เราสามารถที่จะ offset ได้ระยะเท่าไหร่ก็ได้นะครับตัวเส้นที่ถูก offset ไปก็จะไม่ไม่ไม่เสียนะครับ ในกรณีที่มันมีการซ้อนทับของสเก็ตอะไรต่างๆ พวกนี้โปรแกรมก็จะพยายามสร้างเส้นให้ได้ตาม offset ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็อีก option หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือการกำหนดขอบเขตในการสร้าง silhouette นะครับ ก็จะมีโหมด ตัว extend ตัว grid นะครับ เราสามารถเปิดโหมด extend ตัวนี้เพื่อ ควบคุมการสร้างนะครับ เส้น silhouette ได้นะครับ อันนี้ประโยชน์ก็คือ จะช่วยประหยัดเวลาในการสร้างสร้างเส้นสเก็ตตัวนี้นะครับ เราอยากได้พื้นที่บริเวณจุดไหน เราก็กำหนดขอบเขตเท่าที่เราต้องการสร้างเนี่ยได้อย่างอิสระนะครับ แล้วก็เมื่อ เราสร้างตัวเส้น silhouette เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะมาทำเพิ่มอีกหนึ่งขั้นตอน เนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็นเส้นตรงเล็กๆต่อต่อกันนะครับ เราก็จะมาใช้คำสั่ง smooth นะครับ เพื่อที่จะรวมเส้นนะครับ ให้มันมีความ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งโหมดการเลือก smoothing ตัวนี้นะครับ ก็เราสามารถที่จะเลือกอได้หลาย option นะครับ ตามตัวอย่างนี้เราก็อาจจะเลือกเป็นแบบองศาก็ได้ หรือเลือกจำนวน point ที่ต้องการก็ได้นะครับ ตามตัวอย่างเรากำหนดเป็นองศานะครับ เรากำหนด tolerance อยู่ที่ สี่สิบ องศา ตัวโปรแกรมก็จะทำการสร้างเส้นตามเงื่อนไข ที่กำหนดไว้ก็คือ สี่สิบ องศา จากนั้นเราก็จะได้ จุด ในการ เจาะขึ้นมานะครับ ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดก็คือระยะ ยี่สิบ มิลนะครับ หรือระยะใดๆก็ตามนะครับ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้งานนะครับออปชันใหม่ที่ชื่อว่ากราฟิกนะครับ ในส่วนของการสร้าง ตัว cooling line นะครับ ให้ ล้อไปตามขอบของชิ้นงานครับ ก็ลองไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามผลงานของทางบริษัท โฟร์ ดี ได้ทุกช่องทางนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ